ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะมีปัญหากันและเลิกลากันไป ครั้งเนี้ยเขาต้องการเลิกจริงๆหรือไม่ เขายังมียังมีความรักหรือยังมีเยื่อใยให้เราบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวมาเช็คไปพร้อมๆกัน นี่เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับ เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันเลยนะคะ ว่าเขาอยากจบจริงๆ หรือว่าเขาก็ยังพอที่จะมีเยื่อใยที่จะทำให้เรากับเขาได้กลับคืนมาไพ่เดท Energy ก็คือเป็นคนที่เพิ่งจะจบกันไปจริงๆเนาะนะคะ มาดูซิ ถามว่าแบบยังมีเยื่อใยไหม หรือว่าจบจริงจัง ตัดใจจริงๆ พลังงานที่เด่นๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ กรกฎ พิจิกมีน แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานจะประมาณนี้นะ แต่ถ้าไม่มีพลังงานตรงนี้ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะว่าการที่เขาบอกเลิกเราครั้งนี้เขาต้องการที่จะเลิกจริงๆไหม จากหน้าไพ่ที่เห็นในตอนนี้ก็คือคนคนนี้เขาเขาอยากเลิกจริงค่ะนะคะ เขาอยากปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เขาอยากเดินหน้าไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะ บางคนนะคะอยากเลิกแล้วก็ไปใช้ชีวิตโสดแบบอิสระนะ บางคนก็คือท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ไปแบบสบายๆตามใจตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ หรือบางคนก็คืออยากไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนการงานความสำเร็จ ความเติบโตเป้าหมายในชีวิตนะคะ หรือบางคนก็คืออยากจะไปลองเปิดใจจีบคนใหม่ๆ พูดคุยกับคนใหม่ๆ มีตัวเลือกมีทางเลือกใหม่ๆ ให้ตัวเอง พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าการได้กลับมาเป็นโสดตอนนี้เขารู้สึกเขามีความสุข เขารู้สึกเหมือนเหมือนชีวิตของเขาอ่ะมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างอิสระนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาคือเขาอยากเลิกจริงๆ ส่วนคำถามที่ว่าเขายังมีเยื่อใยให้เราไหม ยอมรับเลยว่าเขายังมีเยื่อใยให้คุณนะคะ ไม่สามารถที่จะลืมคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกเลิก ถึงแม้ว่าเขาจะเดินหน้าไปแล้ว แต่ลึกๆในใจของเขาอ่ะ เขาก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณ ในเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง ว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงาน เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ เขาก็ยังคิดถึง แล้วก็มีการมาสอดส่องมาติดตามดูชีวิตของคุณนะคะ แล้วเขาก็ยังนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เรากับเขาเคยมีร่วมกัน นะคะ เขาไม่ได้คิดว่าการที่เขาบอกเลิกคุณน่ะจะหมายถึงการตัดขาดการติดต่อสื่อสารกับคุณนะ ความสัมพันธ์แบบแฟนมันอาจจะจบ แต่ความผูกพันที่เรามีร่วมกันมายาวนานน่ะ มันยังมีความทรงจำดีๆมากมาย เขาก็ยังที่จะอยากมี มีคุณไว้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในสถานะใดก็ตามนะคะ เพียงแต่ณเวลาเนี้ย เขาต้องการได้รับอิสระคืนมา ต้องการที่จะเดินหน้าไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ หรือต้องการที่จะไป มีทางเลือกหรือโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้ว ในอนาคตนะ มันมีเกณฑ์ไหมที่เขาอ่ะจะวนเวียนกลับมา จริงๆเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ ใน ในทาง เอ่อ ความสัมพันธ์แบบแฟนน่ะ มันอาจจะจบ แต่ในเรื่องของความ เรื่องราวความทรงจำดีๆ ความผูกพันน่ะ มันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถามว่าตอนเนี้ย ในเร็วๆนี้เขาจะกลับมาคบกับเราแบบแฟนหรือยัง อาจจะยังไม่กลับมานะ เพราะไพ่ก็ยังเป็นแนวทางของการที่เก็บกระเป๋าเดินทาง เรื่องราวดีๆก็เก็บไว้ในใจ ความสุขความทรงจำต่างๆ ก็ยังมีไม่เคยลืม เวลาที่คิดถึงก็ยังมีเข้ามาสอดส่อง สอดส่องดูทางโซเชียลดูช่องทางต่างๆ หรือเวลาที่มีปัญหาก็ยังจะสามารถติดต่อพูดคุยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กันได้ เพียงแต่ว่ายัง ยังไม่พร้อมที่จะกลับมานะคะ อิสระตอนนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันหอมหวานมาก นะคะ คือ energy ไพ่หกดาบเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าตรงนี้อยู่ต่อไปแล้วมันมีปัญหาสู้เขาเดินหน้าไปดีกว่า เห็นไหมเก็บกระเป๋าลงเรือเดินหน้าไปนะคะ แล้วก็อยากไปใช้ชีวิตอิสระ แต่ใดๆก็แล้วแต่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะคือการตัดขาด เขายัง เอ่อ เก็บทุกเรื่องราวดีๆ ที่คุณมีไว้ในใจ แล้วก็ไม่แน่นะคะ คือไพ่ใบนี้มันจะเป็น energy ของไพ่ตั้งครรภ์น่ะ เอ่อ ในอนาคต มันอาจจะมีการวนเวียนกลับมาก็ได้นะคะ เห็นไหมเขายังสนใจคุณอยู่ เขายังมีการติดตามคุณอยู่ นะคะ โดยรวมของเขาอ่ะ เขายังอยู่ตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ อืม ช่วงนี้เขาโฟกัสกับ สิ่งที่จำเป็นนะคะ นอกจากความอิสระแล้วเขาก็ไปโฟกัสภารกิจหน้าที่หลักๆนะคะ ถึงแม้ว่า เอ่อ เขาจะยังคิดถึงคุณ แต่เขามีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวมากที่จะเดินหน้าไปทำภารกิจหน้าที่ ต่อเนื่องกันมาเลยค่ะ ราชาดาบกับไพ่สิบไม้เท้า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้ที่เขาอยากจะทำนะคะ มีทั้งเรื่องการงาน ถ้าเป็นวัยทำงานก็ในเรื่องของการงานภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ ก้าวเดินใหม่ๆ ทาง เอ่อ โอกาสใหม่ๆนะคะ ความเติบโตใหม่ๆ แต่ถ้าเป็นวัยเรียนก็ในเรื่องการเรียนการศึกษา แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ ที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้ เขายังเสียดายคุณนะ ไม่ได้คิดที่จะตัดใจจากคุณ เขายังเก็บความรู้สึกดีๆที่มีให้คุณไว้ เขายังแอบเสียดายคุณ ยังแอบหวง ไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป เชื่อว่า energy ของไพ่สี่เหรียญขยายไปที่ไพ่หกดาบเนี่ย มันไม่ใช่การจบแบบตัดขาด สักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีการย้อนกลับมา เพราะไพ่หกดาบกับไพ่สี่เหรียญมันไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าตัดจบตัดแล้วตัดเลย เออ ใน ใน energy ของไพ่มันเป็นแค่การมีปัญหาแล้วก็พักก็แยกย้ายกันไป แต่ความรู้สึกดีๆยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีความเสียดาย ยังไม่อยากที่จะปล่อย เพราะฉะนั้นเชื่อว่าเขาเป็น เป็นการต้องการจบในณเวลานี้ แต่ในอนาคตมันก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มันก็ยังมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะ มันจะได้วนเวียนกลับมานะคะ The Moon เขาคิดถึง เวลาคิดถึงก็มาส่องนะคะ แต่ว่าจะทักมาไหม ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ทักนะคะ เพราะว่าเอาตรง The Moon ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาทักอ่ะ เขาก็กลัวว่าเขาจะอ่อนแอ เขาจะใจอ่อน จะกลับไปคืนดีกับคุณ เขายังไม่สามารถที่จะสลัด เขาเรียกสลัดเรื่องของคุณออกไปได้จากความคิด กลางคืนน่ะ เข้านอนเห็นไหม มันจะมีเรื่องราวมากมายอ่ะ อีลุงตุงนางไปหมดเลย ตามหลอกหลอนเขานะคะ บางคนนี่คือก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะ ไพ่ The World ขอขยาย The World สิ โอเคค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังคิดถึงคุณ ยังมีการมาติดตามดูคุณ แล้วก็บางทีก็เครียดนอนไม่หลับ เพราะยังมีเรื่องราวของคุณอยู่ในหัว แต่ยังไงก็แล้วแต่เขาก็เลือก เลือกที่จะเดินต่อ เดินหน้า เดินไปหาอิสระ เดินไปหาแสงสว่างใหม่ๆ เห็นไหมคะ ทางที่เขากำลังจะเดินไปมีแสงสว่างอยู่ Energy ก็จะประมาณแบบว่าเดินทาง ไพ่ The World เป็นไพ่เดินทาง แล้วก็ทิ้งความรักเก่าๆอ่ะไว้ข้างหลัง ข้างหน้ามันจะมีแสงสว่างอยู่ เพราะฉะนั้นเขาอยากคล้ายๆกับไปตายเอาดาบหน้า คือตอนนี้ขอให้ออกจากตรงนี้ก่อน ส่วนวันข้างหน้ามันจะได้ย้อนกลับมาไหม ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า มาฟังข้อความจากไพ่ Oracle กันนะคะ มหัศจรรย์นะ เมจิก แล้วก็ เอ่อ เพน ใบต่อมาก็เติบโต แล้วก็ความหวัง แล้วก็ เอ่อ ทำทานนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำในตอนนี้นะคะ รู้แหละว่าคุณเสียใจ รู้แหละว่าคุณเจ็บปวด แต่ทุกๆคนมีวิถีทางชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ในตอนนี้อยากให้คุณรู้ไว้แค่อย่างเดียวว่า จง จงปล่อยเขา ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ ปล่อยให้เขาไปเติบโตไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในสิ่งที่เขาต้องการ ช่วงนี้คุณทำได้แค่เพียง อยู่กับตัวเอง แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิอ่าหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เพราะเขาบอกว่าเนี่ยมันยังมีความหวังนะ แต่ความหวังอ่ะมันก็มาจากอยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะ บางทีมันอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะอาจจะดลบันดาลให้คนคนนั้นอ่ะเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องกลับมานะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ